Megan Russell, Tony Zen.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันตั้งแต่เช้าตรู่ฟ้ายังมืดอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งแล้ว เราสองคนก็กำลังเดินทางเข้าไปในตัวเมืองอินดี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้มีนัดกับการวิ่ง marathon ทอดลง marathon นะคะ มินิ marathon ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในตัวเมืองอินดี้ เราก็จะเห็นความวุ่นวายของการจราจรเพิ่มมากขึ้น บรรยากาศก็จะแตกต่างไป ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ที่ตัวอาคารรับฝากรถนะคะ ที่นี่ก็จะคิดเป็นชั่วโมงค่ะ เริ่มต้น 10 เหรียญต่อ 1 ชั่วโมง ราคาที่จอดรถที่เนี่ยแพงมากค่ะ พอได้ที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะมายังจุดที่นัดพบในการลงทะเบียนนะคะ ก็เลยได้ชมวิวในตัวเมืองอินดี้ อาคารที่เห็นอันนี้ก็จะเป็น State Hall นะคะ ประติมากรรมก็จะเป็นแนวกอธิกค่ะ
She just told me don't move from where you're at. She's tracking me because.
ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ จะถือเป็นเดือนที่ในรัฐ indiana จะมีกิจกรรมมากมายเลย อย่างเช่นการจัดงานวิ่งมินิ marathon ครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นงานวิ่งขนาดใหญ่ของรัฐ มีนักวิ่งมากกว่า 20,000 คนมาร่วมงานเลยนะคะ และอีกงานหนึ่งที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือการแข่งขันรถยนต์อินดี้500 ค่ะ สนามแข่งรถที่ดังระดับโลก และนักแข่งที่มีชื่อเสียงก็จะมารวมตัวกันค่ะ ถือว่าเป็น2งานที่ยิ่งใหญ่ในเดือนพฤษภาคมประจำรัฐนะคะ สิ่งที่พิเศษสำหรับการลงวิ่ง marathon ในครั้งนี้นะคะ ก็คือมีเพื่อนทอส2คนเพื่อนสนิทเลยค่ะ มาให้กำลังใจทอสด้วย เพราะทุกคนก็ทราบว่าเขากำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งอยู่นะคะ ระยะ 4 แล้วก็แพร่กระจายต่อมน้ำเหลือง แล้วตอนนี้ก็ใช้ยามุ่งเป้า ก็คือร่างกายก็จะเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่ทอสก็ยังต้องการที่จะวิ่งต่อไปค่ะ เพราะมันคือความสุขของทอส
Oh, I love the American shoes, man. American flag shoes.
Come on. Yes.
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทอสจะต้องออกตัวแล้วนะคะ เวลา 7:30 ค่ะ ของนักวิ่ง ฮาล์ฟ marathon ค่ะ ก็ประมาณ 21 กิโลเมตรนะคะ ส่งกำลังใจให้กำลังใจกันเต็มที่
Sometimes at the end of these that are really sweet.
There's this like protein whatever snacks that they have at
หลังจากที่ทอดออกตัวไปได้สักพักหนึ่งอ้อยแล้วก็เพื่อนของทอดเราก็เดินมายังจุดที่เป็นจุด finish line นะคะ ที่จะเป็นจุดรวมตัวของผู้ที่ให้กำลังใจนักวิ่ง แล้วก็เวลาที่นักวิ่งออกเสร็จแล้วก็จะเดินกลับมากันตรงจุดนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายบรรยากาศ ก่อนที่เราจะเข้าไปภายในก็จะต้องมีการตรวจเช็คกระเป๋าก่อนนะคะ ที่อเมริกาถ้าเราใช้กระเป๋าแบบลักษณะใสเราก็แค่เปิดค่ะ เพราะเขาก็จะเห็นทุกอย่าง แต่ถ้าว่าเราใช้เป็น backpack เราก็ต้องรื้อของออกมาให้เขาตรวจทีละชิ้นทีละชิ้น ไกลๆสีฟ้าเห็นไหมคะ นั่นคือห้องน้ำชั่วคราวนะคะ ที่ทุกการจัดงานจะมีให้บริการสำหรับผู้คนโดยทั่วๆไปเลยค่ะ และตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้ามาถึงจุด finish line แล้วนะคะ เราก็จะได้เห็นทอสเวลาที่วิ่งผ่านเข้าเส้นชัย และตรงจุดนี้ทางด้านขวามือที่มีเต็นท์สีขาวๆ จะเป็นจุดที่ขายแอลกอฮอล์นะคะ คนที่จะเข้าผ่านตรงจุดนั้นได้ก็จะต้องโชว์ ID card ค่ะ อายุ 21 ปีขึ้นไป ถึงจะเข้าไปนั่งดื่มแล้วก็ซื้อแอลกอฮอล์ได้ กฎหมายที่นี่เข้มงวดค่ะ เส้นทางของการวิ่งนอกจากเราจะวิ่งผ่านในตัวเมืองอินดี้แล้ว เขาก็ยังออกแบบให้เราได้วิ่งบนเส้นทางที่จะเข้าไปในสนามการแข่งขันรถยนต์ด้วย และส่วนภาพนะคะที่แขวนเอาไว้ทั้งซ้ายทั้งขวา อันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายของทหารที่เสียชีวิตจากการรบในสงครามต่างๆที่อเมริกาค่ะ ที่อเมริกาประชาชนจะให้ความสำคัญและให้ความเคารพกับทหารและตำรวจเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าพวกเขาเป็นผู้เสียสละที่รักษาประเทศชาติ และก็รักษาดินแดนให้พวกเราอยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ และเราก็วิ่งเข้ามาสู่สนามการแข่งขันรถแข่งอินดี้500 แล้วนะคะ จำสนามนี้ไว้ให้ดี เพราะจะออกอากาศทั่วโลกในเดือนพฤษภาคมวันที่ 26 นี้แล้วค่ะ แข่งขันรถประเภทอินดี้500 ค่ะ สนามแห่งนี้จุดเด่นก็คือก้อนอิฐเนี่ยแหละค่ะที่เห็นเป็นของดั้งเดิมที่สร้างแต่ปี 1909 ตั้งแต่เริ่มสร้างสนามเลยค่ะ และเวลาที่ผู้แข่งขันได้รับชัยชนะก็จะมีการจุมพิตบนก้อนอิฐตรงนั้นค่ะ
Yeah, kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there?
That you ask me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I
อ้อยชอบบรรยากาศเวลาที่มางานวิ่งนะคะ เราก็จะเห็นหลากหลายอารมณ์ของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ที่ support ครอบครัวของตัวเอง หรือคนที่เรารัก แล้วก็จะเห็นน้ำใจของผู้ที่เข้าร่วมวิ่งนะคะ เวลาที่เห็นคนข้างๆวิ่งไม่ไหวหรือกำลังจะท้อ ก็จะได้ยินคำที่บอกว่า keep going keep going มันเหมือนกับว่าจะต้องต่อสู้กับตัวเอง แล้วภายใต้ความกดดันที่นักวิ่งหลายๆคนวิ่งผ่านเราไปทีละคนทีละคน ถ้าใจเราไม่สู้เราก็จะหยุดค่ะ แต่ถ้าใจเราบอกว่าเรายังไหวเรายังสู้ไหว เท้ามันก็จะผลักไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนะคะ งานวิ่งแต่ละงานที่อ้อยเข้าร่วม อ้อยก็จะได้เห็นเหตุผลของนักวิ่งแตกต่างกันไป บางคนก็มีเป้าหมายเกี่ยวกับการแข่งขัน เพื่อต้องการจะได้เวลา สถิติที่ดี บางคนก็วิ่งเพื่อสุขภาพ บางคนก็วิ่งเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนก้าวข้ามข้อจำกัดของร่างกาย หรือภาวะที่ตัวเองกำลังต่อสู้อยู่ ก็อย่างเช่นทอสนะคะ ที่ตอนนี้ กำลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนต่อสู้กับโรคมะเร็งนะคะ ตอนนี้ทอสก็วิ่งเข้ามาแล้วค่ะ อาการของทอสไม่ค่อยดี ทอสก็จะส่งข้อความมาบอกตลอดว่ามีอาการบาดเจ็บบริเวณสะโพก แล้วก็ปวดกระดูกค่ะ และลูกสาวของอ้อยก็กระโดดเข้าไปช่วยคุณพ่อค่ะ พยุงคุณพ่อวิ่งข้ามเส้นชัย มันเป็นความรู้สึกที่งดงามมากเลย ทั้งๆที่ลูกสาวต้องไปทำงานนะคะ แต่เช้านี้ลูกสาวบอกว่าขอมาช่วย daddy ก่อน และเดี๋ยวไปทำงานค่ะ เนี่ยแหละค่ะ แรงบันดาลใจที่อยากให้ทุกคนต่อสู้กับโรคมะเร็ง เรายังทำได้ค่ะ
Have a few miles left, and I'm like, I can hardly walk, you know? And I'm like,
และแล้วก็ได้ความ
well,
ภาคภูมิใจเป็นเหรียญรางวัลมานะคะ
I walk.
ก็ออกแบบแบบเป็นรูปหมวกกันน็อกเพื่อที่จะได้เข้ากับฤดูการแข่งขันอินดี้500ค่ะ และก่อนกลับบ้านนะคะ ก็เดินมาในโซน food truck ค่ะ ก็หาอะไรกินก่อนกลับ เราก็จะเห็นนักวิ่งหลายๆคนมานั่งพัก มีดนตรีให้ฟังด้วยนะคะ ก็แยกมุมกันค่ะ ใครอยากจะนั่งตรงไหนก็นั่งได้เลย ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม เอาไว้ลงวิ่งงานไหนก็จะมาอัปเดตกันต่อๆไปค่ะ หัวใจเรามันใหญ่กว่าเซลล์มะเร็งค่ะ จำไว้ บ๊ายบาย